คืออย่างหนังโรโนวาที่รักเนี่ย เรามาดูเป็นพอยต์ไปนะ อย่างเช่นตอนที่เขาอ่ะ ไปเจอว่าพระเอกอยู่กับ ตัวนางนางร้ายอ่ะ ใช่ไหมเขาชื่อว่านางร้ายที่เขาต้องร้าย คือคำว่าร้ายเนี่ย ไม่ใช่ว่าดีหมดคือคำว่าร้ายเนี่ยมันจะมีค่าเมื่อไหร่เมื่อการการร้ายมันอยู่ในสถานการณ์ที่มันควรจะร้าย อย่างเช่นเราสู้รบกันแบบสงครามเนี่ย หรืออะไรก็ตามอ่ะ คือแบบสมมติมีคนมาตบเราเนี่ยแล้วเราตบกลับอ่ะเขาเรียกว่าเราว่านางร้ายอ่ะ มันก็ควรจะร้ายใช่ป่ะส่วนนางเอกอ่ะเขาจะไม่ตบกลับซึ่งคอนเซ็ปต์ของนางเอกมันจะมีอยู่ ว่าทำไมไม่ตบกลับไม่ใช่ว่า ซาดิสชอบเป็นคนอื่นตบ คือมันทุกอย่างมันไม่อย่าอย่ามองเป็นแบบเหมือนคนเรียนหนังสือไม่ได้เรียนอ่ะคือแบบ มองภาพเดียวแล้วสรุปเพราะว่าตัวเองไม่สามารถแยกแยกได้เข้าใจป่ะ คือถ้ามองว่าโดนตบแล้วไม่เจ็บทำไมไม่รู้ชี้กลายเป็นซาดิสซะงั้นแต่ว่ามันคือนางเอก คือทีนี้ต้องถามว่าซาดิสกับนางเอกมันต่างกันยังไงทำไมชอบคนอื่นตบตีไง เออแล้วถามว่าคำว่านางร้ายในละครเนี่ยทำไมถึงเรียกว่านางร้ายแล้วทำไมถึง ชื่อเขาบอกว่าร้ายก็คือต้องร้ายเข้าใจป่ะ เราต้องร้ายกับใครร้ายกับนางเอกเข้าใจป่ะ นี่ก็คือคำว่านางร้ายทำไมเขาต้องให้ร้ายเพราะว่าพล็อตเรื่องมันจ้างแจ้งเอาไว้ว่าชื่อว่านางร้าย นางร้ายจะสวยงามมากเมื่อไรเมื่อนางเอกไม่ใช่นางเอก แต่นางร้ายจะดู นางร้ายจะถอยออกไปทันทีบางทีเล่นแค่นิดเดียวออกเลย เพราะว่าเขาเป็นนางเอกเข้าใจป่ะคือในชีวิตจริงอ่ะมันไม่รู้เป็นนางเอกหรือเปล่า นี่คือนางร้ายแล้วนางร้ายเนี่ย บางทีเขาก็ได้แต่งงานใหม่สวยงามมาก เพราะว่าเขาอิงกับพระเอกเขาเหมือนเป็นเพื่อนพระเอกเข้าใจป่ะ อย่างคำว่านางร้ายเนี่ยอย่างที่ก็เป็นเป็นเพื่อนพระเอกเฉยๆก็ได้หรือว่าเป็นคนที่พระเอกจะหมายปองก็ได้อะไรเงี้ย แล้วนางร้ายต้องร้ายแล้วต้องรู้ว่า คือมันไม่ร้ายอยู่กับที่ไงทำไปทำมาไปสมัครสมานกับนางเอกเอาเอาอย่างนี้ก็ไปเป็นเพื่อนนางเอกแทนไม่ต้องเป็นนางร้าย คือเขาเขาให้เรื่องมาแล้ว ก็ต้องยอมรับว่าหนังเขาให้เรื่องมาก็ต้องยอมรับว่ามันถูกเขียนมาอย่างนี้ แล้วคนกำกับหรือว่าคนแสดงก็ต้องรู้ว่าก็เขาก็บอกว่าคำว่านางร้ายนางร้ายก็ต้องร้ายร้ายกับใครร้ายกับนางเอกใช่ไหมเออ คือเขาให้พล็อตเรื่องมาแล้ว ยังไงก็ไม่ไม่ใช่ว่า แหมสักพักหนึ่งยอมคือถ้ามันยอมเนี่ยมันต้องยอมด้วย หลักแห่งธรรมชาติทั้งหมดด้วยคุณธรรมความดีคือคุณธรรมความดีน่ะคือความรักเข้าใจไหมแต่คนเราอ่ะเขาแยกคุณธรรมความดีออกจากความรักคุณธรรมความดีก็คือความดีต่อสามีตนเองใช่ป่ะไม่ต้องไปดีกับคนอื่นก็ได้เดี๋ยวมันจะไปเองเข้าใจไหมคือคือเราไม่ต้องแบบ cover ทุกอย่างอย่างเช่นเอ่อต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่พี่ชายน้องสาวลูกชายลูกสาว เออคุณปุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณเพื่อนคุณแฟนคือแบบเขาพูดอย่างเงี้ยสรุปคือเขาถามว่าลองมาคำนวณตารางเวลากันดูอะสรุปคือไม่ได้ดูแลใครเลย แล้วสุขภาพก็เสื่อมโทรมก็ป่วยเป็นฝีดาษลิงโควิดกันแล้วก็มาพูดว่าฉันป่วยได้ยังไงนะ แม้แต่เวลาที่จะอ่านหนังสือยังไม่มีเลย ก็ถามว่าเป็นคนโง่ไหมเป็นคนโง่อ่ะ ก็คือเฟกเฟกอย่างที่แบบว่าไร้สาระใช่ไหมอืม ที่เราถามว่า อืม ถ้าเราเป็นคนประพันธ์อ่ะ เราประพันธ์ได้หลายอย่าง แต่ถ้าเป็นเราจะประพันธ์พล็อตเรื่อง ตรงจุดไคลแม็กซ์จุดจุดหนึ่ง ที่คนนิยมใช้กันว่ายังไงใช่ไหม อย่างเช่นตอนที่พระเอกเนี่ยเขาไปอย่างในในตอนหนังโฆษณา คือไม่ต้องไปแบบแหมไปถ่ายรูปตอนมีสัมพันธ์ทางร่างกายอะไรกันหรอกแค่ออกสื่อด้วยกันควงแขนกันเนี่ย ก็โอเคแล้ว เดินคู่กันก็โอเคแล้ว กับนางร้ายเนี่ยถ้านางร้าย success นางเอกก็ต้องถอยแล้ว ครับ คือ อย่างจุดที่บอกว่าเขาอยู่กับนางร้ายอยู่เนี่ยแล้วนางเอกไปเจอเนี่ยลองย้อนเวลากลับไปอ่ะคือนางเอกตอนแรกที่ยังไม่คบกับพระเอกนางร้ายเขาก็ควงพระเอกอยู่ อย่างนี้เขาเรียกว่าควงแล้ว แต่ว่าถึงแม้ว่าพระเอกจะไม่รักก็ก็ใช่แต่ว่าเขาก็อยากจะควงคือเขาควงเนี่ยก็ให้สื่อสารว่านางร้ายควงพระเอกโดยที่ชอบพระเอกฝ่ายเดียวก็ได้ เพราะเขาไปพูดว่าพระเอกไม่ชอบจะควงไงก็ คือเขามีสิทธิ์เพราะว่าในเมื่อเขายังไม่มีใครใช่ไหมแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาจะมีคนอื่นแต่ว่าก็เขาก็ควงได้ไงใช่ไหมเออ ประมาณนั้นก็เลี้ยงข้าวได้ปกติเพราะว่าเหมือนเป็นเพื่อนสนิทใช่ไหมอืม ทีนี้คำว่านางร้ายมันก็เกิดขึ้นมาในหนังละครทุกเรื่อง ดังนั้นนางร้ายก็ต้องร้ายร้ายกับนางเอกเข้าใจไหม ไม่ใช่ไปยอมเขาเพราะว่าเดี๋ยวเขาแต่งงานกันเราจะได้ได้อานิสงส์บ้าง มันก็เหมือนฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลถ้าไม่ค้านเนี่ยนะมันจะไม่เป็น หลักปกติ อืม ทีนี้ถามว่าอ่ะพอเรื่องเนี้ยไปเจอพระเอกปุ๊บเหมือนซึ่งความเป็นจริงแล้วนางเอกไม่ควรจะไปเจอพระเอกในสถานที่ที่พระเอกไม่ได้ยินยอมเป็นปกติเพราะต่อไปมันจะล่วงเกินกันตลอด ทำไมนางเอกถึงมีกำลังวังชาในการที่ล่วงเกินพระเอกในเมื่อเปิดเรื่องมาตัวเองพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะได้ก็ท่อนแท่นก็ท่อนแท่นในขณะที่ตัวร้ายที่พูดได้เก่งมากนี่คือคือแบบมีการแทรกแซงเรื่องของความสามารถแล้ว คือนางเอกอะ เข้าใจไหมคือคือตอนเปิดเรื่องมาเนี่ยมันแทบจะไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นแฟนพระเอกเลยในทุกๆกรณี ใช่ไหมลองลองลองเปิดเรื่องมาเลย แต่ว่ามันมีจุดไคลแม็กซ์อยู่จุดหนึ่งที่ว่าเขาควงอยู่ผู้ชายคนอื่นอยู่แล้วพระเอกโดนผู้หญิงอีกคนนึงรังแกก็คือแบบ นางร้ายอีกคนนึงใช่ไหม แล้วนางเอกขึ้นไปช่วยซึ่งการไปช่วยนางเอกโง่มากเลยเหมือนจะฆ่าพระเอกให้ตายอย่างนั้นแหละคือถ้าจะขอคนนี้ไปขอคนอื่นดีกว่าเข้าใจปะแล้วก็แบบทำไมไม่โทรแจ้งความ ในเมื่อที่ตรงนั้นมันอันตรายแล้วขึ้นไปก็พระเอกก็โดนตีต่อซ้ำสองเขาก็ไม่สะเทือนว่าพระเอกเนี่ยไปช่วยพระเอกแต่ไม่ได้ ไม่ได้ช่วยแต่เขาเอาผลประโยชน์เข้าตัวถือว่าเขายืนอยู่ในสถานการณ์แล้วก็อาจจะไปเป่าร้องเขาช่วย อาจจะไม่ได้เล่าในตอนที่ว่าไปแล้วยิ่งทำให้มันเจ็บปวดหนักขึ้นกว่าเดิมเข้าใจไหม ซึ่งถามว่า พระเอกเขาก็ขึ้นไปแบบ แล้วพระเอกขึ้นไปแบบนั้นขึ้นไปในลักษณะที่แบบโก้หรูเนี่ย คงไม่ได้ขาดแคลนถึงขั้นที่ว่าจะต้องวิ่งหนีโจร ขนาดนั้นเขาจะเขาก็มีฐานะดอนของเขา แสดงว่ามันอาจจะเป็น คือตัวเนี้ยนางเอกเขาได้เครดิตเข้าใจไหม บางทีนางเอกก็อาจจะเป็นผู้ร่วมกระบวนการกับอีตองไอ้ตัวนางร้ายตัวนี้ด้วยเพราะว่าดูนางเอกกับนางร้ายดูสอดคล้องกัน เพราะว่าทำไมถึงต้องพูดอย่างนี้เพราะว่านางเอกไม่สะเทือนที่พระเอกโดนกระเบื้องบาด ข้างหลังไม่สะเทือนเลย คือมันมันเป็น แล้วเขาก็พยายามเป็นแบบเครดิตตลอดอ่ะคือไม่มีความห่วงใยในพระเอกเลย ในช่วงคือตรงนั้นคือจุดเปลี่ยนที่เป็น นางเอกกับพระเอก ซึ่งจุดตรงเนี้ยมันมีข้อบกพร่องเพราะว่าอะไร คือ คือตัวนางนางนางร้ายเนี่ยถามว่าจะมองว่าเขาประทุษร้ายแต่เขาก็ทำอย่างเห็นชัด อย่างน้อยการเห็นชัดอ่ะมันก็ทำให้เขาหยุดเมื่ออีกคนนึงบอกให้ยุติเข้าใจป่ะเออเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะแบบเหมือนเด็กอ่ะ ไร้เดียงสาเล่นตามเขาไปมั่วๆซั่วๆผิดถูกไม่รู้ ก็ต้องโดนเบรกโดนอะไรใช่ไหมถ้าเกิดว่าเบรกได้ก็เบรกเบรกไม่ได้ก็ไม่เบรกก็ต้องบอกว่าเออกำจัดทำลายแท้ก็ต้องเอาให้ถูกที่ถูกทางเข้าใจไหม และอีกอย่างคือเขากำจัดพระเอกเขาไม่ได้กำจัดนางเอก เพราะเขาเป็นนางร้ายแต่เขาเล่นพระเอกดังนั้นเราก็เลยมองว่าหนังมันอยู่เรื่องนึงคือเขาเป็นมาเฟียที่มีฐานดอนเท่ากับพระเอกก็คือผู้ชายอีกคนนึงที่กำลังแย่งบัลลังก์กันอยู่เขาก็เหมือนกับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะ แต่บางทีนี่คือถ้าไอ้ตัวเนี้ยเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้กับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้มาชนกันเนี่ย นางเอกก็จะไม่มีเครดิตเข้าใจไหมมันเป็นหนังบู๊มากกว่า ดังนั้นต้องฉีกเรื่องออกไปว่า ผู้หญิงที่เป็น คนที่ไล่ฆ่าเขาเองเนี่ยไม่ใช่นางร้ายแต่เป็นนางที่มีฐานันดรในการแข่งขันกับพระเอกคือเขาแข่งขันกับพระเอกเขาก็คือผู้ชายคนหนึ่ง ดังนั้นเมื่อเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่ง นางเอกไม่ได้เอาเครดิตจากเขา เห็นหนังจีนไหมบางทีกระโดดลงจากหน้าต่างอ่ะคือแบบมันเป็นความสามารถในทาง คือเมื่อเมื่อเราเข้าแข่งขันกับผู้ชาย ใช่ไหมเขาจะมีความเป็นผู้ชายดังนั้นน่ะก็คือว่าให้ดาวลงเพื่ออะไรเพราะว่า ความสามารถเขาคงจะสู้ผู้ชายไม่ได้หรอกในความเป็นจริงเพราะว่าเขาผู้ชายเขาคิดว่าเป็นผู้หญิงเขาถึงเบาๆดังนั้นไอ้ลูกน้องเขาเนี่ยถึงได้แบบว่าเล่นพระเอกได้ใช่ไหม แต่ต้องถามว่าในเมื่อเขาไม่ได้โฟกัสไปที่นางเอกเขาโฟกัสไปที่พระเอกเขาก็คือผู้ชาย ถ้าเห็นว่าเป็นเพื่อนก็ช่วยกันถ้าไม่เห็นว่าเป็นเพื่อนก็ใช้ชีวิตปกติว่าเออเกินเลยขอบเขตไปหรือเปล่า แต่เขาจะมี concept ที่ว่าเขาร่างกายอ่อนแอใช่ไหม เออแล้วก็เล่นในฐานะเขาเป็นเพื่อนเหมือน เหมือนไอ้เนี่ยหนังเรื่องบัณฑิตหน้าใสหัวใจว้าวุ่นอ่ะแปลงร่างเป็นผู้ชายไปเลย แต่ว่าเป็นผู้หญิงเวลาเขาเล่นเขาก็รู้ว่ามี concept แค่ไหนแต่เขาให้เล่นในฐานะผู้ชายใช่ไหมเอองั้นนางเอกก็ไม่มีเครดิตถามว่าเขาจะกลับมาถูกได้ไหมได้ ก็คือเขาเป็นผู้ชายเขาถูกเลยคือเขาเป็นมาเฟียเขาเป็นเจ๊ใหญ่ใช่ไหมก็ต้องบอกให้ชัดว่าเขาเป็นมาเฟียแล้วเขาไม่ได้มา กำจัดนางเอกเขาไม่ใช่นางร้ายแต่เขาเป็นคนที่มีอำนาจเทียบเท่าพระเอก ก็คือการแข่งแย่งแข่งขันกันอะไรเงี้ยเข้าใจไหมคือเขามีเงินมีอำนาจใช่ไหม ก็จบ ทีนี้ถามว่าผู้หญิงคนนี้ถ้ามีเมียเป็นผู้หญิงเนี่ยจบมาก็จบ คือนางเอกเนี่ยอาจจะชอบมันด้วยก็ได้ ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นคนเดียวที่มีความสามารถในการมีเงินเท่ากับพระเอก ถ้ามีผู้ชายคนหนึ่งก็ไม่มีแล้ว เพราะอีกคนนึงก็จนเป็นคนขายของเซเว่นใช่ปะ ดังนั้นเวลาที่นางร้ายตัวเนี้ยคุยกับพระเอก คุยกับนางเอกจะไม่คุยในทางแบบชู้สาว จะคุยในทางอำนาจแล้วก็เหยียบหยามพระเอกใช่ไหมและนางร้ายมีคนเดียว เออ ทีนี้ถ้าพูดถึงว่าเพราะเรื่องยังไม่ได้เล่าเลยมันปูเรื่องไปยาว เวลาที่เราไปเจอพระเอกกับตัวร้ายเนี่ยอยู่ด้วยกันใช่ไหม คือเราก็ไม่ควรจะไปเจอด้วยซ้ำเพราะว่า ตามหลักธรรมชาติแล้วอะ ถ้าไม่สอดก็ไม่ไม่อาจจะเจอ <laughs> เขาจะมาถ้างั้นนางเอกเขาไม่สอดเข้าใจไหม เขาไม่สอดเขาไม่เสือกเขาไม่พยายามรู้ งั้นนางเอกก็มีแบบมีความรุนแรงเพราะว่านางร้ายไม่สอดแต่นางเอกสอด แล้วก็ไปใช้อารมณ์ล้างผลาญเขาด้วยนะคะที่นางร้ายเนี่ยเขาก็เคยมีความสัมพันธ์กับพระเอกเขาก็เคยรักกันมาก่อนถึงเขาจะรักข้างเดียวก็เถอะ ดังนั้นนะเวลาที่นางร้ายเขาต่อว่านางเอกอ่ะเขาเหมาะสมเพราะเขาเป็นนางร้ายแต่นางเอกต่อว่านางร้ายแล้วไม่เหมาะสม เพราะว่าถ้ามันจะเหมาะสมเมื่อไรเมื่อหนังมันพล็อตเปลี่ยนใช่ป่ะเออ